สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆ ทั้งไทยและต่างประเทศ มาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่ผมนำมาเสนอนะครับ EP นี้เป็นตอนที่ 11 ของหนังสือที่มีชื่อว่า จิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุด ของคุณเดวิดเจ ลิเวอร์แมน ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมมนุษย์ โดยตอนที่ 11 มีชื่อว่า อ่านความคิดและจิตวิญญาณ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปฟังพร้อมๆกันครับ คุณไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กๆ 25 คน ในการทัศนศึกษาของโรงเรียน หลังจากเด็กๆลงจากรถบัสแล้ว คุณก็เริ่มนับจำนวนเด็กที่โถงทางเข้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ คุณนับได้จำนวน 24 คน ตายละ คุณเลยนับอีกรอบได้ 25 คน เย้ ทีนี้คุณก็พาเด็กๆเข้าไปดูความอัศจรรย์ใต้ท้องทะเลได้อย่างสบายใจ ว่าแต่เมื่อครู่เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณจึงคิดว่าตอนที่นับได้ 24 คนนั้นนับผิด แต่รอบที่นับได้ 25 คนนั้นนับถูกต้องแล้ว เพียงเพราะเด็กทั้งหมดมี 25 คนอย่างนั้นหรือ พอนับได้ตามจำนวนนั้น คุณจึงหยุดนับ ทั้งที่จริงๆแล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะสรุปว่าโอกาสที่คุณจะนับเด็กคนใดคนหนึ่งซ้ำในรอบที่2จึงทำให้นับตัวเลขถูกต้อง นั่นน้อยกว่าโอกาสที่คุณจะนับเด็กคนใดคนหนึ่งขาดไปในรอบแรก คนเรามักมีแนวโน้มที่จะมองหาสิ่งที่ตัวเองตามหา และมองเห็นในสิ่งที่พวกเขาคาดว่าจะเห็น เนื่องจากเราคอยมองหาหลักฐาน เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เราคิดนั้นถูกต้อง เราจึงมองไม่เห็นหลักฐานที่ไม่ตรงกับความคาดหวังของเรา ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า อคติจากการมองหาสิ่งยืนยันความเชื่อ เราจะพุ่งเข้าหาสิ่งที่ยืนยันความคิดของเรา และกรองสิ่งที่ไม่ใช่ทิ้งไปโดยไม่รู้ตัว เมื่ออคติจากการมองหาสิ่งยืนยันความเชื่อเริ่มทำงาน หลักฐานต่างๆ ก็ดูเหมือนจะมีป้ายติดไว้หมด ตามหมวดหมู่ ราวกับมีเวทมนต์ นี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทางประสาทชีววิทยา ที่สมองใช้เพื่อรับข้อมูลจากโลกใบนี้ สมองของเราจะสร้างไฟล์แยกไว้เหมือนกับที่เราทำบนคอมพิวเตอร์ การจัดหมวดหมู่ในสมองนี้ คือหนึ่งในระบบทางลัดทางความคิดที่เรียกว่าระบบฮิวริสติก ทางลัดนี้จะประมวลผลที่ได้รับจากโลกรอบตัว โดยไม่จำเป็นต้องทำการตัดสินใจใหม่ ในทุกครั้งที่เราต้องเลือก ลองคิดดูว่าจะเป็นอย่างไรถ้าเราต้องแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวัน โดยต้องคิดใหม่ตั้งแต่เริ่มเสมอ ไล่ตั้งแต่การคิดว่าจะใช้เครื่องชงกาแฟอย่างไร ไปจนถึงการเดินทางไปที่ทำงาน แต่ละวันเราคงทำอะไรไม่เสร็จสักอย่าง ทางลัดทางความคิดนี้จึงช่วยให้ชีวิตประจำวันของเราง่ายขึ้น ระบบฮิวริสติกนั้นมีประโยชน์ในการช่วยให้เราแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มันก็สามารถนำเราไปสู่อคติที่ทำให้เราตัดสินคนอื่นว่าเป็นผู้กระทำผิดจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าบริสุทธิ์ ตัวอย่างเช่นถ้าตำรวจที่สืบสวนคดีฆาตกรรมของผู้หญิงคนหนึ่งรู้ว่าเหยื่อมีโอกาสสูงที่จะถูกเธอฆ่าโดยคนรักของเธอ เขาจะทึกทักเอาว่าคนรักของผู้หญิงคนนี้เป็นฆาตกร และเริ่มตัดหลักฐานที่ไม่เข้ากับทฤษฎีนี้ในใจ ไม่ใช่ว่าข้อมูลทางสถิตินั้นเป็นเครื่องมือที่ไร้ประโยชน์นะครับ แต่ความท้าทายอยู่ที่การให้น้ำหนักกับข้อมูลนี้อย่างเหมาะสม ไม่ใช่เทน้ำหนักไปที่มันเสียหมด หรือถ้าเป็นแพทย์ที่ต้องรักษาคนไข้โรคซึมเศร้าบ่อยๆ เวลาได้ยินคนไข้รายใหม่บ่นว่ามีอาการต่างๆ เช่น อ่อนเพลีย ไม่มีแรง น้ำหนักขึ้น และความต้องการทางเพศลดลง แพทย์ก็จะวินิจฉัยว่าเป็นโรคเดียวกันทั้งหมด แต่ปัญหาทางสุขภาพของเขาอาจเป็นภาวะพร่องไทรอยด์หรือเป็นโรคอื่นๆอีกตั้ง50โรคที่มีอาการคล้ายๆกัน นี่ก็เหมือนกับสำนวนที่ว่าสำหรับค้อนอะไรก็ดูเหมือนตะปูไปหมด เราเองก็มีแนวโน้มที่จะพึ่งพาระบบฮิวริสติกด้วย เราจะจับกลุ่มให้คนที่เป็นแบบนั้นแบบนี้ โดยอ้างอิงจากลักษณะที่พวกเขามีว่าไปคล้ายกับลักษณะเฉพาะของสมาชิกในกลุ่มไหน เมื่อคุณถูกแปะป้ายแล้ว ผู้คนจะคิดว่าคุณมีลักษณะทุกอย่างเหมือนกับสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มนั้นๆ และพวกเขาก็มีลักษณะเหมือนคุณทุกอย่างด้วย ถ้าเรามีอคติกับกลุ่มคนสักกลุ่ม เราจะด่วนสรุปเกี่ยวกับคนบางคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นทันที โดยดื้อดึงไม่สนใจหลักฐานที่หักล้างข้อสรุปของเรา นักปรัชญาชื่อวิลเลียมเจมส์สรุปไว้ว่า คนจำนวนไม่น้อยที่คิดว่าตัวเองคิดอยู่ แต่ถ้าว่าแท้จริงแล้ว พวกเขาแค่เอาอคติของตัวเองมาจัดวางเสียใหม่ อคติสร้างความคาดหวังขึ้นมา ไม่ต่างจากการที่สมองของเราสร้างแฟ้มข้อมูล เพื่อรวบรวมก้อนข้อมูลเอาไว้ด้วยกัน เราจะสร้างแผนผังและพิมพ์เขียวที่ช่วยให้เราคาดหมายได้ว่าจะต้องเจอกับอะไรหลังจากที่เราเผชิญกับแนวคิด หมวดหมู่ คน หรือสถานการณ์บางอย่าง แผนผังเหล่านี้จะช่วยให้เราเติมข้อมูลในช่องว่างได้อย่างรวดเร็ว แต่แย่หน่อยที่มันก็สามารถกระตุ้นให้เราเติมช่องว่างนั้นด้วยข้อมูลที่ผิดได้เหมือนกัน ถ้าเราทำความเข้าใจข้อมูลใหม่ ด้วยอคติที่ว่ามันจะต้องตรงกับแบบแผนทางความคิดที่เรามี เราอาจจะเก็บข้อมูลที่สอดคล้องกับความคาดหวังของเรา และละทิ้งข้อมูลที่ไม่เป็นแบบนั้น การรู้ตัวว่าเรามีอคติจะช่วยให้เราลดผลกระทบจากการยกระดับความสามารถในการประเมินคนอื่นหรือสถานการณ์ได้อย่างถูกต้องตามความเป็นจริง ถ้าเราอยู่ในวงสนทนา การเจรจาต่อรองหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วยความเชื่อว่าเรารู้ทุกอย่างอยู่แล้วความทะนงตนของเราจะคอยยืนยันทุกอย่างที่เราเชื่อว่าเป็นความจริงอย่างรวดเร็ว มีแต่คนพิเศษเท่านั้นที่ยินดีจะมองในสิ่งที่พวกเขาไม่อยากเห็น ฟังในสิ่งที่พวกเขาไม่อยากได้ยิน และเชื่อในสิ่งที่พวกเขาไม่อยากให้มีอยู่จริง ถ้าว่านี่เป็นเพียงครึ่งหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดดูช่างเป็นความย้อนแย้งที่งดงามที่หากเราสามารถลดผลกระทบอันเกิดจากที่ระบบฮิวริสติกเข้ามาแทรกแซงการประเมินของเรา เราก็จะสามารถวิเคราะห์ลักษณะทางจิตวิทยาของใครสักคนได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งเหตุผลหลักก็คือ ระบบฮิวริสติกนั่นแหละ เราได้ตระหนักแล้วว่าคนเรามักจะพบในสิ่งที่มองหาและมองเห็นในสิ่งที่คาดว่าจะเห็น การประเมินจะแจ่มชัดขึ้นเมื่อเราตั้งคำถามว่า ทำไมคนเราจึงต้องมองเห็นในสิ่งที่พวกเรามองหาอยู่ก่อนตั้งแต่แรก ผู้คนมองตัวเองคนอื่นและโลกรอบตัวตามที่พวกเขาจำเป็นต้องเห็นเพื่อเกลี่ยสิ่งที่กำลังมองเห็นให้เข้ากับเรื่องราวที่พวกเขารู้ พูดอีกอย่างก็คือ เมื่อให้พวกเขาสามารถทำความเข้าใจตัวเองทางเลือกที่พวกเขามี และชีวิตของพวกเขาได้นำไปสู่สิ่งที่นักจิตวิทยาชื่อดังอย่างแดเนียล คาเนแมน เรียกว่าการเชื่อมโยงจากความเกี่ยวเนื่อง ซึ่งเป็นแนวความคิดที่ระบุว่า ทุกอย่างเสริมแรงให้กับทุกอย่างที่เหลือ เขาเขียนไว้ว่า ความไม่สบายใจที่เรารู้สึกเมื่อเผชิญกับความไม่ชัดเจนให้เราตีความสิ่งต่างๆในแบบคาดเดาได้ แม้ว่าสิ่งที่เราตีความจะตรงกับความเป็นจริงแค่บางส่วนหรือไม่มีความเชื่อมโยงอะไรกับความเป็นจริงเลยส่วนสิ่งไหนที่ไม่เข้าเขาจะถูกทิ้งไว้ข้างทางนั่นคือเรากำลังฝืนตีความให้ได้เรื่องราวที่สอดคล้องกัน เรามองว่าโลกนี้สอดคล้องกันมากกว่าที่มันเป็นจริงๆมาก ยิ่งเรามีความทะนงตนมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีความรู้สึกเปราะบางมากขึ้น และเราก็จะยิ่งอยากคาดเดาและควบคุมโลกรอบตัวให้ได้ ความสอดคล้องคือสิ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าโลกนี้คาดเดาได้และคุ้นเคย เราจึงตามหา มองเห็น และตีความโลกให้สอดคล้องกับเรื่องราวที่คิดไว้ มากกว่าจะยอมปรับมุมมองที่เรามีต่อโลกให้ตรงตามความเป็นจริง สรุปก็คือเราถึงกับเปลี่ยนสีโลกทั้งใบเพื่อที่ตัวเราจะได้ยังคงขาวสะอาดอยู่ จิตใจที่มั่นคงต้องอาศัยมุมมอง ยิ่งมุมมองของเราคมชัดเรายิ่งใกล้ความเป็นจริงได้มากขึ้น ทัศนคติความคิด และพฤติกรรมของเราก็จะยิ่งเที่ยงตรงและมีเหตุผล เมื่อเราปฏิเสธที่จะยอมรับแง่มุมบางอย่างของตัวเรา และชีวิตของเราอย่างมีความรับผิดชอบ ความทะนงตนจะเข้ามาปกป้องเรา และโยนความผิดไปที่อื่น ถ้าคุณคิดว่าถ้าตัวฉันไม่ได้ต้องมีอะไรผิดปกติ ตัวคุณเองก็มีบางอย่างผิดปกติแล้วล่ะ เพื่อไม่ให้ตัวตนในความคิดของเราด่างพร้อยเราจึงถูกบีบให้มองโลกรอบตัวในแบบบิดเบี้ยว และถ้าความเข้าใจเกี่ยวกับความจริงของเราผิดเพี้ยน วิธีตัดสินสิ่งต่างๆในชีวิตของเราก็ย่อมผิดเพี้ยนไปด้วยเช่นกัน ความไม่มั่นคงทางอารมณ์มีพื้นฐานมาจากการขาดความชัดเจนในระดับที่เพียงพอ จนความทะนงตนเข้ามามีอิทธิพลต่อความสามารถในการมองตัวเองและมองโลกในความเป็นจริง เมื่อใครสักคนสูญเสียจิตใจที่มั่นคงซึ่งคือความสามารถในการมองตัวเองยอมรับและตอบสนองต่อโลกก็เท่ากับว่าเขาได้สูญเสียมุมมองทั้งหมดไปด้วย ราฟ วันโด เอเบอร์สันได้เขียนไว้ว่า ดูเหมือนผู้คนทั้งหลายจะไม่ตระหนักเลยว่า ความคิดเห็นต่อโลกของพวกเขา คือคำสารภาพเกี่ยวกับอุปนิสัย ข้อความนี้ไม่ได้เป็นเพียงสำนวนฉลาดฉลาด แต่เป็นการตระหนักรู้อันลึกซึ้งถึงธรรมชาติของมนุษย์ ผู้คนมองโลกในฐานะเงาสะท้อนของตัวเอง ถ้าพวกเขามองว่าโลกนั้นเลวทราม ลึกๆแล้วในจิตใต้สำนึกของพวกเขาก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นเลวทรามไม่มากก็น้อย ถ้าพวกเขามองเห็นคนที่ทำงานอย่างซื่อสัตย์ นั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเขามองตัวเองเช่นกัน ซึ่งไม่แปลกว่าทำไมนักต้มตุ๋นถึงเป็นคนแรกที่ใส่ร้ายคนอื่นว่าเป็นคนขี้โกง มีคำกล่าวเก่าแก่ที่ว่า สิ่งที่ซูซีพูดเกี่ยวกับเซลลี่ บอกอะไรเกี่ยวกับซูซีได้มากกว่าเซลลี่ ซึ่งดูเหมือนจะสอดคล้องกับพื้นฐานสำคัญทางจิตวิทยา ผลการวิจัยบอกว่าเมื่อคุณให้ใครสักคนให้คะแนนบุคลิกภาพของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทคนรู้จัก หรือเพื่อน คำตอบของพวกเขาจะทำให้คุณได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับลักษณะทางบุคลิกภาพและสุขภาวะทางอารมณ์ของตัวเขาเอง อันที่จริงแล้วการค้นพบนี้แสดงให้เห็นว่าลักษณะทางบุคลิกในเชิงลบจำนวนมาก สัมพันธ์กับมุมมองเชิงลบที่มีต่อผู้อื่น ถ้าให้พูดอย่างเฉพาะเจาะจงก็คือ ยิ่งผู้ให้คะแนนใช้ความคิดเห็นในแง่ลบเพื่อบรรยายถึงคนอื่นมากเท่าไหร่ และยิ่งพวกเขามีแนวโน้มจะมองคนอื่นในแง่ลบ ก็ยิ่งบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ของโรคซึมเศร้า และบุคลิกภาพแปรปรวนอีกหลายชนิด รวมถึงโรคหลงตัวเอง วิธีมองคนในแง่บวกก็มีความสัมพันธ์กับความสุข ความโอบอ้อมอารี และอารมณ์ที่มั่นคงเช่นกัน มุมมองที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณสามารถพุ่งเป้าไปยังสิ่งดีๆในโลกของคุณและในตัวคนอื่น สิ่งที่คุณจดจ่อจะกลายมาเป็นประสบการณ์และความเป็นจริงของคุณ คุณเป็นคนตัดสินว่าจะเอาอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณ โอเคครับ ก็จบลงไปนะครับ EP นี้เนื้อหาดีและลึกมากๆนะครับ ถ้าฟังแล้วยังคาใจ แนะนำให้ฟังอีกหลายๆรอบนะครับ เพื่อความเข้าใจในเนื้อหาที่มากขึ้นนะฮะ EP ต่อไปเนื้อหาก็ดีเช่นกันนะฮะ อย่าลืมติดตามนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ฟังถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ